อีเป๋ไม้ไปก่อนสิเล่นกับลุงบอจังไดจังไดนี่เบิงซะสเต็ปการจูกของลุงวิ่งหลอกเอ๊ะจะข้ามไม่ข้ามโอ้สิข้ามดีบ่โอ้ยบ่ข้ามนี่มีย่อด้วยเฮ้เฮ้ทำเป็นบ่เออ เฮ้ยเกอิชามาด้วยไม่เด้อเมื่อกี้แมงมุมหยุมหลังแล้วอย่ามารุมกูเด้ออย่าบอกนะโอ้โหหมออย่าวิ่งลายเดียวกันหมอมันมาสองตัว สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิว skin นักมายากล นี้ ถึงหน้าจะเหมือนลุงข้างบ้านแต่ก็เท่จัดๆนะจ๊ะ ในชื่อ skin ว่าฮิโรสึริวโรจ้า มาพร้อมเครื่องประดับไฟแช็กวัซัน เอามาใส่เก๋ๆเหมือนเดิมไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะจ๊ะ ไงล่ะถึงดูทรงลุงแต่ก็เตะปี๊บดังอยู่เด้อ แล้วก็มาในโหมด แปด วี สอง มาดูกันสิว่าลุงตูบจะรอดจากฮันจอมโหดได้ไหม ฮะลุงชื่อว่าอะไรนะ สาวๆชอบเรียกลุงว่าลุงตูบสายมักมวนรู้จักบอ งั้นเรามาพาลุงตูบไปป่วนฮันกันเลย มาตีละสู ด้านสวนสนุกฮะลุงตูบเกิดจุดเสี่ยงอีกแล้วโอ้โห เกอิชาอยู่ข้างหน้ากูเลย ขอร้องละอย่าเพิ่งให้ลุงเจอคนแรกเด้อถึงลุงจะเป็นสายมักมวนแต่ใจลุงก็รักสงบนะจ๊ะ อุ๊ยมันเดินมาเช็คระยะเผาขนเลย จิตสัมผัสมึงดีขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าเด้ออย่าเจอกูเด้อกูย่อตัวนานแล้วเนี่ยให้กูได้ลุกบ้างเถอะโอเคมันไปละ งั้นเราขอไปเปิดกล่องข้างหน้านี้ก่อนละกันเอาป๊อกแป๊กโดนตีอยู่ตรงนี้เหรอ จุกมันเลยลูกจุกมันเลยไม่ต้องสนใจลุงลุงขอหน้าด้านเปิดกล่องก่อนเด้อบอกแล้วไงไม่มีใครหน้าด้านเท่ากูอีกแล้วมาป๊อกแป๊กลุงจะปกป้องเจ้าเองไปเลยเดี๋ยวพับไม้แทกหน้าให้เออ มึงก็ตีกูเร็วจริงไม่ต้องกลัวลูกเอ๋ยมานี่นี่ลุงสเต็ปการจุกถอยหลังอีเฮ้ย มันไม่ตามลุงมันไปตามป๊อกแป๊กว่าเอาโดนตีสองครั้งแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงจะรอพับไม้เองอีโอ้ยกูก็พับไม้เร็วเกิน เออขอโทษเด้อป๊อกแป๊กลุงตามไปช่วยไม่ทันนั่นโดนตีล้มไปเลย ล้มอยู่ไกลๆตรงนี้เกอิชามันต้องมาเอากูต่อแน่นอนขอวิ่งฉีกก่อนละกันนะ เอ้านักสำรวจล่ะสิมีใครไปช่วยบ่นี่เฮ้ยเราวิ่งมาทางนี้พอดีโอ้ยสิวิ่งทันบ่หนอ แต่ก็ไม่มีใครมาช่วยเลยอย่าบอกนะนักสำรวจยืนนิ่ง เราวิ่งมาเสี่ยงเจอตีนเปล่าๆใช่ไหมเนี่ยไม่เด้ออีแมงมุมมันต้องมาเอากูต่อแน่เลยนั่นไงมันตามมาแล้ว เอาตีล่ะตามมาตี ทรงลุงแบบนี้ก็ไม่เคยกลัวใครเด้อไปไม้ไปก่อนฉันจะจุกยับยับโชว์ให้ดูเลยมาตีล่ะตามมาโลดตามได้บ่ เฮ้เฮ้เอ้ามันไม่ตามแล้วว่ะมันไปตามใครวะอย่าบอกนะมันไปรุมเฝ้าป๊อกแป๊ก เฮ้ยเพื่อนหิวให้เราหน่อยไหนดูสินั่นมันไปรุมเฝ้าป๊อกแป๊กจริงด้วย เฮ้ยเฮ้ยหันสองตัวไล่ป๊อกแป๊กคนเดียวว่ะอะไรมึงจะขนาดนั้น สงสารป๊อกแป๊กคักๆเออเอาโดนตีล้มไปซะแล้ว งั้นเราต้องไปช่วยอีกแรงหนึ่งนักบวชก็โดนตีล้มไปอีก เพื่อนทั้งล้มทั้งเจ็บทั้งนั่งเครื่องก็เพิ่งเสร็จไปสองเครื่องเองตานี้กูสิรอดบ่หนอ เอาป๊อกแป๊กล้มไปอีกแล้ว เออเราก็ไม่มีปืนจะยิงให้เลยขอโทษนะ งั้นเดี๋ยวรีบไปช่วยนักบวชก่อนเกอิชามันซื้อของอยู่เพื่อนเรามาแล้วโอ้นักสำรวจแร่ไปช่วยโอเคช่วยได้วิ่งไปเลยเพื่อนโอ้ยเกอิชามันตีเก้าอี้ว่ะ มีหมอวิ่งไปคอยช่วยบล็อกแล้วเอาอีแมงมุมมา อีเป๋ไม้ไปก่อนสิเล่นกับลุงบอจังไดจังไดนี่เบิงซะสเต็ปการจูกของลุงวิ่งหลอกเอ๊ะจะข้ามไม่ข้ามโอ้สิข้ามดีบอโอ้ยบ่ข้ามนี่มีย่อด้วยเฮ้เฮ้ทำเป็นบอเออ เฮ้ยเกอิชามาด้วยไม่เด้อเมื่อกี้แมงมุมหยุมหลังแล้วอย่ามารุมกูเด้ออย่าบอกนะโอ้โหหมออย่าวิ่งลายเดียวกันหมอมันมาสองตัว โอ้ยกูสิไปทางไหนเนี่ยเออมันเอากูสุดแน่นอนไม่เออ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอลากหันมาหาหันทำไม นั่นโดนตีล้มไปเลย อีหยังของเจ้าเนาะ กูก็เพิ่งมาสังเกตว่าไม้คทานักมายากลกูยังไม่ได้กดใช้สักอันเลย กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะ เราเล่นนักมายากลยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เอ๊ะ หมอก็นั่งอยู่ใกล้ๆเราเลย เครื่องก็เหลือตั้งสามเครื่อง เอ้า นักสำรวจแร่ล้มไปซะแล้ว เฮ้ย นาตาชา เธอมารอช่วยเรา น่ารักที่สุด ขอบคุณมากนะ เธอไปช่วยหมอต่อเลยเด้อ เราขอวิ่งฉีกก่อนละกัน เอ้า แมงมุมมันกลับมาเฝ้าหมอว่ะ ถ้าเราจะซื้อของรักษาตัวเองตรงนี้ น่าจะไม่ปลอดภัยแน่นอน ฮีเกอิชาจะมาด้วยไหมเนี่ย โอเค เพื่อนช่วยหมอได้แล้ว งั้นเราต้องรีบไปรักษาตัวเองก่อน เอาหมอโดน แมงมุมมันน่าจะเอาหมอสุดจริง แล้วใครจะไปช่วยหมอล่ะทีนี้ เราก็ยังเจ็บอยู่ นักบวชก็เจ็บ สาวน้อยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ นักสำรวจแร่ก็จะหมดเวลา ซื้อปืนไปช่วยนักสำรวจแร่ก่อนละกัน โอ้สาวน้อยอยู่ตรงนู้นไกลมาก เพื่อนเรามาช่วยแล้ว อ้าว นักบวชโดนตีล้มตรงนี้เลย โอ้โห ทั้งล้มทั้งเจ็บกันหมด เหลือแต่สาวน้อยคนเดียว เฮ้ย เกอิชามันมาแล้ว โอ้ยยังไงดีเนาะ เอ้า เดี๋ยวนะ นักสำรวจแร่ล้มอีก อยู่ตรงไหนวะ แต่หัวใจเต้นแรงมาก อย่าบอกนะเกอิชา มันจะมาเอากูอิงไปเลย อ๋อ เมื่อกี้เห็นแล้ว นักสำรวจแร่ล้มอยู่บนชั้นสาม มันก็จะมาเอากูต่อละทีนี้กดไม้คทาเลย ในที่สุดกูก็ได้ใช้สักที ตามกูมาโลด เอ้า แมงมุมเหรอ บะ เปลี่ยนเวรกันเร็วจริงๆเลยนะพวกมึงเนี่ย ตามกูมาโลด เฮ้สเต็ปการหลบของกู หาเจอบ่ฮะ ไม่เห็นละสิ เว้ย มีคนหลงว่ะ หาไม่เจอ อยากหัวขวนคักคัก อุ้ย เพื่อน ไม่นะ กูจะไปช่วยใครได้ยังไง กูก็เจ็บสองอยู่ กูวิ่งไป กูก็ล่อตีนมันเลย นั่นมันเห็นกูแล้ว อุ้ย มันยิงใหญ่หมาแต่บ่ถึกเด้อ โอ้ย จะกดไม้คทาก็คงวิ่งไม่ถึงเพื่อนอยู่ดี ไม่เออ ไง ห่อหมกหัวกูบอฮะ ดักกูตั้งแต่หน้าปากซอยอย่างนี้ กูคงช่วยเพื่อนทันสินะ คิดดูละกัน ตานี้ กูยังไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่างเลยนอกจากปืน เฮ้ย อีหยังอีหยังของมึง อีแมงมุม จะง้างใยห่อหมกหวกฉันเหรอ ฉันไม่ให้แตะตัวฉันจ้า